ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ทันทีที่ประกาศเริ่มการแข่งขัน WuDongQianKun คามิ่งหลิวเมิ่งเอ๋อและวาเซียงเย่เร่งมุ่งหน้ามายังข้างเวทีด้วยความเร็วสูงสุดตามด้วยเสี่ยวสื่อเหลียงและเหลียนหญิงเศร้าหลานชานและกลุ่มก็มุ่งหน้าตามมา พวกเขาเองก็ได้รับสิ่งตกทอดจากบรรพบุรุษในดินแดนลี้ลับบนแผ่นดินราชาที่เฉินเซี่ยงเคยมอบแผ่นที่ให้เหตุที่พวกเขามุ่งหน้ามาเช่นนี้เพราะเสียงคำรามของหวานเสวียนเมื่อครู่เต็มไปด้วยเจตนาสังหาร แม้พวกเขาไม่ทราบว่าเหตุใดหวางเสวียนถึงได้โกรธนักแต่พวกเขาย่อมไม่ยอมให้หวางเสวียนลงมือกับเฉินเซี่ยง วาเซียงเย่พาหลานหลานมาด้วยนางจ้องมองซุนเชี่ยเหรินอย่างตั้งใจก่อนจะพึมพำข้าจำรูปร่างและไอปราณของมันได้คิดไม่ถึงจริงๆว่ามันจะลงมือกับข้าถ้าข้ากลับไปข้าจะนำคนในตระกูลมาคิดบัญชีกับมัน แม้การประลองจะเริ่มขึ้นแต่ซุนเชี่ยเหรินยังไม่ลงมือในทันทีมันหันมองหวางเสวียนก่อนที่หวางเสวียนจะพยักหน้าให้มันด้วยความโกรธแค้น เตรียมตัวตายอย่างทุกข์ทรมานได้เลยซุนเชี่ยเหรินกล่าวขึ้นอย่างเย็นชาใต้เท้าของมันปรากฏวังวนทมิฬดึงดูดเฉินเซี่ยงเข้าไปในฉับพลัน แขนข้างซ้ายของมันสั่นสะท้านก่อนท่อนแขนจะกลายสภาพเป็นกระดูกขนาดยักษ์และมือของมันกลายเป็นกรงเล็บเพียงแต่ยามนี้รอบกรงเล็บของมันปรากฏหมอกปราณสีดำทมิฬลอยวนอยู่อย่างหนาแน่น ปราณแห่งความตายของมันน่าสะพรึงกลัวทำให้ผู้ชมหลายคนถึงกับหายใจไม่ออก แต่เดิมเฉินเซี่ยงไม่ทราบวิธีจัดการกับวังวนนั่นแต่ตอนนี้เขาได้ประสบกับมันเองทำให้เขาหาทางออกได้ในทันทีเพราะวังวนทมิฬนั่นทำหน้าที่ดึงดูดปราณ ร่างกายของเฉินเซี่ยงอัดแน่นไปด้วยปราณจำนวนมหาศาลทำให้วังวนทมิฬสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นไอของมันดังนั้นเขาจึงถูกวังวนทมิฬดูดเข้าหาตราบใดที่เขาแยกพลังของตนออกได้ วังวนทมิฬย่อมไม่สามารถสัมผัสถึงพลังงานในตัวเขาได้ทั้งเขายังสามารถหลบหลีกกรงเล็บขนาดยักษ์นั่นได้ด้วยพลังวิญญาณ พลังงานแปลกๆนี่จะช่วยเฉินเซี่ยงรับมือกับวังวนทมิฬนั่นจึงทำให้เฉินเซี่ยงใช้พลังวิญญาณห่อหุ้มร่างของตนไว้เพื่อป้องกันแรงดึงดูดอันน่าสะพรึงกลัวของวังวนทมิฬ 55 ตายกรงเล็บขนาดยักษ์ของซุนเชี่ยเหรินกางออกก่อนจะพุ่งตรงเข้าใส่เฉินเซี่ยงอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าเมื่อเห็นฉากนี้ผู้ชมทุกคนล้วนรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก หลิวเมิ่งเอ๋อและกูตงเฉินรู้สึกเป็นกังวลต่อเฉินเซี่ยง สมองของทั้งสองกลายเป็นว่างเปล่า พวกเขาต่างคิดว่ากรงเล็บนั่นต้องคว้าจับหัวของเฉินเซี่ยงได้แน่และหลังจากนั้นพลังชีวิตของเขาก็จะถูกมันสูบออกไป แม้เป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ผู้คนกลับรู้สึกว่าช่างยาวนานเพราะสมองของพวกเขาล้วนขบคิดสิ่งต่างๆมากมายซุนเชี่ยเหรินหัวเราะอย่างบ้าคลั่งกรงเล็บที่แฝงด้วยปราณปีศาจที่ทรงพลังกำลังตรงเข้าคว้าหัวของเฉินเซี่ยง แต่ทันใดนั้นเงาร่างของเฉินเซี่ยงกลับหายไปรอยยิ้มบนใบหน้าของซุนเชี่ยเหรินแข็งค้างทุกคนต่างอุทานขึ้นทันทีที่เห็นเฉินเซี่ยงหายไปเป็นไปได้ยังไง เจ้าหลบหนีจากวังวนแห่งความตายของข้าได้ยังไงซุนเชี่ยเหรินหันหลังกลับอย่างรวดเร็วก่อนจะเห็นเฉินเซี่ยงยืนอยู่ข้างหลังมันซุนเชี่ยเหรินเร่งโคจรวังวนใต้เท้าของมันให้เร็วขึ้น เพียงแต่เฉินเซี่ยงยังคงยืนนิ่งอยู่กับที่ไม่ไหวติง เมื่อเห็นว่าเฉินเซี่ยงสามารถจัดการกับวังวนแห่งความตายของซุนเชี่ยเหรินได้ หลิวเมิ่งเอ๋อพลันรู้สึกโล่งใจเพราะหากเฉินเซี่ยงถูกทุบตี นางจะเป็นคนแรกที่ออกไปกล่าวยอมแพ้แทนเขา หวางเสวียนขบฟันแน่นซุนเชี่ยเหรินลงมือแต่เฉินเซี่ยงหลับหนีได้ในช่วงคับขัน ซุนเชี่ยเหรินรู้สึกประหลาดใจตัวมันมั่นใจในวังวนแห่งความตายของมันมาก หวางเสวียนบอกมันว่าแม้เป็นคนในระดับเดียวกันย่อมไม่สามารถทำลายวังวนทมิฬได้ นับประสาอะไรกับเฉินเซี่ยงได้กว่ามัน ไม่นานซุนเชี่ยเหรินก็สงบลงมันกวัดแกว่งกรงเล็บขนาดยักษ์ของมันไล่จู่โจมเฉินเซี่ยงอย่างรวดเร็ว กรงเล็บกระดูกยักษ์ของมันเทียบได้กับอาวุธที่ทรงพลังแต่เฉินเซี่ยงกลับไม่มีอาวุธเช่นมัน ดังนั้นตัวมันย่อมนับว่าเหนือกว่าเจ้ากล้าสัมผัสกรงเล็บของข้าหรือเปล่า ฮ่าฮ่า ข้าสัญญาเลยว่าถ้าเจ้าสัมผัสมัน เจ้าได้ตายอย่างแน่นอน ยิ่งซุนเชี่ยเหรินเห็นเฉินเซี่ยงกำลังหลบหลีกกรงเล็บของมัน มันยิ่งหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เฉินเซี่ยงคาดไม่ถึงว่าคนหน้าตาแข็งทื่ออย่างมันจะหัวเราะอย่างบ้าคลั่งได้ขนาดนี้ อีกอย่างกรงเล็บของมันเองก็รวดเร็วมากทำให้เขายากที่จะหลบหลีกเช่นกัน ซุนเชี่ยเหรินรวดเร็วเป็นอย่างมาก แม้เวทีประลองจะมีขนาดใหญ่แต่พื้นที่ยังมีจำกัด ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงทำได้เพียงกระโดดหลบไปมาบนเวที ฝีมือเจ้ามีแค่นี้เหรอ ไหนเจ้าบอกว่าเจ้าอยากประลองกับคนที่แข็งแกร่ง แล้วทำไมเจ้าถึงเอาแต่หลบไปมาอย่างกับเต่าหดหัวแบบนี้ซุนเชี่ยเหรินกล่าวยั่วยุให้เฉินเซี่ยงตอบโต้เมื่อถึงเวลานั้นกรงเล็บของมันย่อมมีโอกาสได้สัมผัสตัวเฉินเซี่ยง แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงไม่ได้หลบหลีกเพียงอย่างเดียวไม่งั้นแล้วการประลองครั้งนี้ย่อมไร้ความหมายตอนนี้เขากำลังทดลองบางอย่าง เมื่อยามที่ซุนเชี่ยเหรินจู่โจมมันจะปลดปล่อยปราณแห่งความตายอันน่าสะพรึงกลัวออกมาจากนั้นเฉินเซี่ยงจะแอบดูดซับปราณแห่งความตายที่อ่อนจางบางส่วนเข้าไปในร่างกายก่อนจะใช้ปราณหยวนสะกดปีศาจกับมัน เพียงครั้งแรกที่เฉินเซี่ยงลองก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากปราณหยวนสะกดปีศาจของเขาสามารถทำลายปราณแห่งความตายของมันได้ตอนนี้เฉินเซี่ยงมั่นใจมากแล้วว่าปราณหยวนสะกดปีศาจของเขามีผลต่อปราณที่ชั่วร้าย ดังนั้นเขาจึงลองดูดซับปราณแห่งความตายเข้าไปมากยิ่งขึ้นซึ่งมันต้องใช้เวลาในการทดสอบอยู่บ้าง เฉินเซี่ยงเริ่มดูดซับปราณแห่งความตายเข้าไปในร่างมากยิ่งขึ้นทั้งยังใช้พลังวิญญาณครอบคลุมร่างไว้เพื่อไม่ให้พลังงานเล็ดลอดออกมาจากนั้นเขาจึงลองใช้ปราณหยวนสะกดปีศาจเข้าทำลายปราณแห่งความตายพวกนั้นปราณแห่งความตายพวกนั้นถูกทำลายแต่มันไม่เหมือนกับตอนที่ใช้กับอสูรเฉินเซี่ยงรู้สึกดีใจเพราะมันทำให้เขามีโอกาสชนะมากขึ้นเฉินเซี่ยงใช้ปราณหยวนสะกดปีศาจเข้าทำลายปราณปีศาจก่อน จากนั้นจึงใช้เพลิงอันรุนแรงเข้าแผดเผาซึ่งจะทำให้ปราณแห่งความตายเหล่านั้นสลายได้ง่ายดายขึ้นแต่ทันใดนั้นแขนกระดูกขนาดยักษ์ของซุนเชี่ยเหรินได้ปะทุปราณทมิฬออกมาในฉับพลัน แรงกดดันที่ได้จากปราณทมิฬอันแข็งแกร่งทำให้ผู้ชมมากมายขมวดคิ้วเพราะปราณเหล่านั้นชั่วร้ายเป็นอย่างมากกรงเล็บของซุนเชี่ยเหรินดูคล้ายกับกระบี่หนาและแหลมคมมันกวัดแกว่งใส่เฉินเซี่ยงอย่างรวดเร็ว ทั้งความเร็วยังเพิ่มขึ้นกว่าก่อนหน้าเป็นอย่างมากเหอะเฉินเซี่ยงแค่นเสียงก่อนจะยื่นฝ่ามือที่เปล่งแสงสีทองคว้าจับบริเวณข้อมือของกระดูกขนาดยักษ์ไว้ ทันทีที่ฝ่ามือของเฉินเซี่ยงสัมผัสกับกระดูกของซุนเชี่ยเหรินผู้ชมต่างอุทานขึ้นด้วยความตกใจพวกเขากระจ่างถึงความน่าสะพรึงกลัวและความแข็งแกร่งของกระดูกยักษ์ มันเทียบได้กับเครื่องมือปีศาจสูบชีวิตที่ใครก็ตามได้สัมผัสมันล้วนต้องตายแต่ตอนนี้เฉินเซี่ยงกลับกล้าคว้าจับมันโดยตรง แม้เป็นซุนเชี่ยเหรินเองยังรู้สึกตกตะลึงเฉินเซี่ยงฉวยโอกาสจับแขนกระดูกยักษ์ของซุนเชี่ยเหรินก่อนจะเหวี่ยงตัวมันทุ่มลงพื้นอย่างแรงซุนเชี่ยเหริน เจ้าประเมินตัวเองสูงเกินไปเฉินเซี่ยงเย้ยหยันเขาคำรามลั่นก่อนที่ดวงตาของเขาจะเปล่งแสงสีทองออกมาแสงสีทองเหล่านั้นเคลือบคลุมด้วยเพลิงอันร้อนแรงที่ชั้นนอกก่อนจะกลายเป็นพลังงานสีขาว ยามนี้เฉินเซี่ยงใช้ออกด้วยปราณมังกรปราณหยวนสะกดปีศาจและเพลิงตะวันสวรรค์เต็มกำลังเขายื่นมือคว้าจับแขนกระดูกของซุนเชี่ยเหรินก่อนจะบิดมันอย่างรุนแรงจนเกิดเสียงแครก พร้อมกับแขนกระดูกยักษ์ของมันจะถูกกระชากออกจากร่างแขนกระดูกยักษ์อันภาคภูมิของซุนเชี่ยเหรินถูกเฉินเซี่ยงกระชากจนขาด ผู้คนตกตะลึงพลางจ้องมองแขนกระดูกยักษ์ที่อยู่ในมือของเฉินเซี่ยง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ